โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอน คอมพิวเตอร์เบื้องต้นหรือ Computer 101 นะครับ วิธีการใช้คอมพิวเตอร์ต่างๆ พื้นฐานเลยก็คือเปิดหน้าจอขึ้นมาเนี่ย อันเนี้ยจะเรียกว่า Desktop หรือพื้นที่การทำงานนะครับ จะเก็บ แอปพลิเคชันต่างๆ ไว้ตรงนี้ ไม่ว่าเราจะเปิดโปรแกรมอะไรมา ถ้าบอกว่าเอ้ยกลับไปหน้า Desktop ก็คือกลับมาหน้านี้นะครับ พื้นที่การทำงาน อุปกรณ์ต่างๆนะคือหน้าเริ่มต้นนั่นเอง โอเค มาดูอัน แรกที่ต้องรู้คือ Store นะครับ เป็นเก็บอะไรนะแอปพลิเคชันต่างๆที่เราลงไว้ ทั้งหมด นี่อยู่ในนี้ อันนี้คือหน้า Desktop เนี่ยจะเอาโปรแกรมที่เราจะใช้ ประจำมาไว้ตรงนี้นะ อันนี้คือโปรแกรมที่รวมทั้งหมดอยู่หน้านี้ Store นะครับ จะมีปุ่ม Power Setting Picture Document อันนี้คือโปรไฟล์ของเรา นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก App Store หรือโปรแกรมที่ จำเป็นต้องใช้ นอกเหนือจากในนี้นะ ก็จะมาอยู่ตรงนี้ก่อน ก็คืออันนี้คือหลัก แล้วเราค่อยลากไปวางข้างนอก ก็คือถ้าข้างนอกหาย ข้างในนี้ก็จะยังมีอยู่ เราก็เรียกอันนี้ไปวางตรงนี้ได้ นะครับ โดยการ copy shortcut นะครับ นี่หรือไม่ก็เนี่ย pin to start share app setting อะไรเงี้ย อยู่ในหน้านี้หมดนะครับ อย่างนี้ นี่ ลากมา เปิดหน้า ก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะ แต่เราถนัด วางบนนี้มากกว่าเนาะ นี่คือ App Store นะครับ ของ Microsoft จะเรียกว่า Microsoft Store ก็จะมีโปรแกรมต่างๆ ที่เรา ยังไม่มีหรือต้องการจะซื้อก็อยู่ในนี้เลย พอซื้อแล้วปุ๊บ ก็จะอยู่ในโปรไฟล์ของเรา นี่นะครับ มันจะเซฟอยู่ในนี้เลย นี่ เป็น library ของเรา โปรแกรมที่ซื้อไว้ โปรแกรมที่มีอะไรเงี้ย มันดูแอป เราก็ซื้อผ่านตรงนี้เลย ง่ายดี เครื่องเดียวไม่ว่าเราจะลบลงใหม่ปุ๊บ พอเรา add ลงชื่อเข้าใช้ มันก็จะขึ้นมาให้เราดาวน์โหลดใช้งานในเครื่องนั้นได้เลยนะครับ โอเค จบไป App Store ก็ประมาณนี้คร่าวๆ เมื่อเปิดมาแล้ว ด้านนี้ปุ๊บ ถ้ามีปัญหา เราเข้าไป setting หรือว่าไปตั้งค่าอะไรต่างๆอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ remove ติดตั้งในนี้ก็ได้นะครับนี่วิธีการ uninstall แอปพลิเคชันต่างๆ เดี๋ยวกดให้ดูแต่ไม่ได้ลบนะ ปุ๊บ ขึ้นมา Cortana เนี่ย ถ้าเราจะลบก็กด uninstall เนี่ย ขึ้น uninstall มาแล้วก็กด uninstall ไป มันก็จะลบออกจากเครื่องของเราเลย นี่คือ setting ไม่ว่าจะเป็นตั้งค่า อะไรนะเบราว์เซอร์หน้าแรก หรือว่า ตั้งค่าอีเมล เพลงอะไรเงี้ย ส่วนมากเราไม่ค่อยได้ใช้หรอก ส่วนมากนี่มีตั้งค่าเว็บเบราว์เซอร์อะไรเงี้ย ว่าจะเอา เบราว์เซอร์ไหนขึ้นมาเป็นอันดับแรก นะ ก็ประมาณนี้ โอเค คร่าวๆนะครับ แล้วก็มีพวกdocument ก็เป็นหน้า อะไรนะ หน้าโฟลเดอร์ document ของเราที่เราเก็บไฟล์ไว้ document picture เหมือนกัน มันอยู่ในหน้านี้หมด แต่ว่าเขาขึ้นมาให้เราสะดวกอะไรอย่างเงี้ย เวลา ไม่ต้องใช้เมาส์กดก็ได้ก็คือ คลิกขึ้นมาปุ๊บ แล้วเราก็เลือกดูได้เลย Setting อันนี้ power การเปิดปิดอยู่หน้านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น sleep shutdown restart เนี่ยอยู่หน้านี้ ก็คือปุ่มที่เป็นรูปWindows ในคีย์บอร์ดนะครับ กดปุ๊บก็จะขึ้นมา ง่ายๆ taskbar ข้างล่าง สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ แล้วแต่ถนัด พวกนี้ก็เอาติดตั้งได้โดยการ จับคลิกที่ไอคอนนี้นะครับ แล้วก็ลากมา ติดตั้ง ถ้าถอนออกก็กดคลิกขวา unpin from taskbar นะครับ ส่วนขวามือนี่ก็จะเป็นโปรแกรมที่รันอยู่ด้าน background นะครับ ก็อย่างเช่น Discord Microphone กับ Speaker นะครับ พวกนี้จำเป็นต้องใช้ ไวๆ อย่างลดเสียงหน่อยก็เอามากด ปรับเสียงตรงนี้เลย เร็วดี ตัวนี้ก็จะเป็นบ่งบอก ภาษาที่เราใช้พิมพ์อยู่นะครับ สามารถตั้งค่าได้ตรงนี้ จะมีไทยกับอังกฤษ แล้วแต่ใครจะญี่ปุ่นจีนได้หมดนะครับ นี่จะเป็น เวลากับปฏิทินนะครับ เราสามารถกดเข้าไปตั้งตรงนี้ได้ แต่ส่วนมากจะเป็น auto update อยู่แล้ว ก็คือ เวลาเนี่ยมันจะไป sync กับเวลาโลกอยู่แล้ว ถ้าใคร เวลาวันที่เดินช้าเนี่ยก็มาตั้งตรงนี้ได้ ส่วน หมายถึงรุ่นเก่าๆเนี่ยมาตั้งตรงนี้ปุ๊บ บางทีเครื่อง Windows ตัว Windows Me Windows XP เนี่ย เวลามันจะไม่ตรง เราต้องเข้ามาตั้งตรงนี้ไปให้อัปเดตกับโลกนะครับ ไม่งั้นโปรแกรมมันจะ error ครับ นี่ก็จะเป็นหน้าพวกตั้งค่า Bluetooth Wi-Fi อยู่หน้านี้นะ นี่ ปุ่มกดเหมือนใน Android อ่ะ ที่สไลด์จากข้างบนลงมาก็อยู่หน้านี้นะครับ กดดูได้ พวก network เนี่ยตั้งค่านี้ก็ได้ นี่คือ network ของเรา กดคลิกขวาเข้าไปตั้งค่าต่างๆได้ เข้ามาดูว่าเราใช้ network อะไรอยู่ Wi-Fi หรือว่าสายแลนนะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็ ถามกันมาได้ เดี๋ยว จะตอบไปให้นะครับ วันนี้ขอบคุณมาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าถูกใจนะครับ ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มา จะได้ ลงไว้ให้ดูนะครับ ขอบคุณครับ